กันสาดนี่ก็เป็นของที่โชว์รูมมักจะแถมให้เวลาเราซื้อนะครับ ถึงไม่เอาเขาก็ไม่ลดราคาให้นะครับ ก็วิธีการติดนะครับ ก็อันนี้เคยติดแล้วทีหนึ่งนะครับ แต่ก็เอาออกนะครับ แล้วก็เอากลับมาติดซ้ำรอบนี้นะครับ วิธีการคือเอากาว สาม เอ็ม นะครับ มาติดนะครับ เป็นกาวแดงแบบเอ่อสำหรับติดรถยนต์นะครับ ก็พอมาติดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอามาติดกับตัวรถ โดยพยายามรักษาขอบขอบประตูกับขอบคิ้วให้มันชนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยๆไล่สเต็ปไปทีละตามมุมนะครับ ถ้าไม่สะดวกก็แง้มประตูมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามให้ขอบมันชนขอบ ทำท่ามือเป็นท่าจีบนะครับ แล้วก็ตามรูปประกอบด้านล่างนะครับ ทำ ทำท่าแบบอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ไล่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 ขึ้นลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ จนกระทั่งเอ่อมันถึงที่ขอบด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้มือนะครับ แล้วก็บีบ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 มันหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าร่องให้มันสนิทกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยทำท่าบีบแล้วรูดอย่างนี้นะครับ ก็กันสาดนะครับ ช่วยกันสาดตามชื่อมันนี่แหละครับ ทำให้เราสามารถแง้มกระจกได้ในวันที่ฝนตกปล่อยๆแล้วอากาศในรถถ้าเปิดแอร์ก็เย็น ถ้าไม่เปิดก็ฝ้าขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าเราแง้มกระจกอย่างเงี้ยแล้วเราปิดแอร์มันก็ยังพอจะทำให้เราขับรถโดยที่อากาศไม่หนาวเกินไปได้นะครับ เนี่ยพยายามรักษาระยะห่างแบบนี้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือถ้าวิ่งที่ความเร็วสูงเนี่ยก็อาจจะมีเสียงลมเข้ามาบ้างนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับโมดูโลเขาจะมีหมุดเป็นหมุดยึดนะครับ แต่อันนี้เป็นของเทียบนะครับ เขาก็จะเอ่อติดง่ายหน่อย ก็คือจะเป็นแค่กาวอย่างเดียว เวลาจะเอาออกนะครับ ก็ใช้น้ำมันสนในการล้างนะครับ แล้วก็ตรงจุดเสา เอ เนี่ยก็จะ หนาขึ้นจากการที่กันสาดมันไม่สามารถมองทะลุได้ จะต้องระมัดระวังเวลาเลี้ยวโค้งมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นมุมอับมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ